สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูแอปนะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะคะ ค่ะสำหรับความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะคะ เพราะว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นรากฐานทางวัฒนธรรม ทางสังคม แล้วก็การดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยนะคะ หล่อหลอมให้คนไทยมีเมตตา มีจิตใจที่ดี มีความกตัญญูกตเวที พระพุทธศาสนานะคะ เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 4 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 ก็คือวัฒนธรรมด้านประเพณีนะคะ ก็เช่นการบวช แล้วก็พิธีการแต่งงานนะคะ แล้วก็ด้านที่ 2 ก็คือวัฒนธรรมด้านอุปนิสัยนะคะ เช่น การปล่อยปลาหรือการทำทานนะคะ วัฒนธรรมด้านที่ 3 ก็คือด้านกิริยามารยาท เช่น การกราบผู้ใหญ่ การพูดจาไพเราะนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมด้านที่ 4 นะคะ ก็คือด้านชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ ด้านชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เช่น การประกอบอาชีพนะคะ ของคนไทยของเราก็คือการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวัฒนธรรมด้านประเพณีนะคะ นั่นก็คือถ้าเป็นของชาวพุทธของเราก็คือการทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็พิธีการแต่งงานก็เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ชาวพุทธของเราดำรงรักษาไว้นะคะ แล้วก็พิธีการบวชพระหรือบวชนาคนะคะ ก็จะเป็นพิธีที่ดำรงรักษาไว้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะสรุปได้ว่าพระพุทธศาสนานะคะ เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามมีคุณค่าต่อสังคมไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสืบสานแล้วก็ดำรงรักษาวัฒนธรรมไทยไว้นะคะ ให้มั่นคงอยู่กับชาติไทยตลอดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพนะคะ การตักบาตรนะคะ แล้วก็การเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ซึ่งเป็นประเพณีของไทยนั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบงานนะคะ ก็คือใบงานที่ 1 นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำภาพเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะ ลงมาติด นะคะ ในกระดาษแล้วตอบคำถามที่คุณครูมีให้นะคะ ก็คือข้อที่ 1 วัฒนธรรมในภาพมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ข้อ 2 นักเรียนจะอนุรักษ์วัฒนธรรมดังกล่าวได้อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนติดลงในกระดาษนะคะ หรือสมุดก็ได้นะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ